และตอนนี้แพรอยู่ที่ถนนเชื้อเพลิงพระรามสี่ค่ะ เพราะว่าแพรจะพาคุณผู้ชมมากินคอหมูย่างและอาหารอีสานใจกลางเมืองค่ะ แล้วร้านนี้นะคะเขาบอกเลยว่าเขาเป็นราชาคอหมูย่างค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เหมือนร้านอาหารเลยคุณผู้ชม เหมือนเรามาอยู่ในบ้านเพื่อนค่ะ วันนี้เนี่ยเพื่อนแพรไม่มาค่ะ แต่ว่าแพรอยากกินมากๆเลย เดี๋ยวแพรขอสั่งอาหารก่อนเลยละกันค่ะ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ เมนูมีเยอะมากค่ะคุณผู้ชมมีแบบแจ่วฮ้อนเนาะมีส้มตำลาบน้ำตกยำย่าง ทอดลวกต้ม โอ้โห แน่นอนว่าเราอยู่ร้านราชาคอหมูย่างแพรก็ต้องสั่งคอหมูย่าง เอาคอหมูย่างก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ขาดไม่ได้เนาะอยากได้แบบว่าตำไทยไข่เค็มนี้เป็นแบบว่าเมนูตำเบสิกที่แพรชอบมาก
ได้ค่ะ
แล้วถ้าเป็นแบบแจ่วฮ้อนมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ตอนนี้มีแจ่วฮ้อนเนื้อน่องกรอบค่ะที่ทางร้านแนะนำนะคะ
ถ้าเป็นส้มตำอะคะส้มตำมีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
น่าจะเป็นเอ่อตำเส้นเล็กค่ะตำเส้นเล็กหมูยอ
อุ้ยไม่เคยชิมเลยอะถ้างั้นลองเมนูนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นแบบว่าเมนูไก่ๆอะค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
มีไก่ทอดนรกแตก
โอเค
มีข้าวโพดทอดค่ะเป็นของทานเล่นค่ะลูกค้า
รอข้าวโพดทอดโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าวมาแล้วค่ะคอหมูย่างคือน่ากินมาก คือตัวคอหมูย่างอ่ะมันเขาไม่ได้เยอะจนเกินไปนะแล้วก็มีความแบบเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนนำไปคลุกฝุ่นนะคล้ายๆกับคลุกข้าวคั่วค่ะทำให้ตัวข้างนอกเนี่ยมีกลิ่นหอมข้าวคั่วแล้วก็มีความแบบกรึบๆแล้วก็ตัวน้ำจิ้มแจ่วอ่ะคือแบบแซ่บมากรสชาติมาครบมากเลยอร่อยอ่ะ แจ่วฮ้อนเนื้อน่องกรอบค่ะ เป็นเนื้อน่องลายในส่วนที่ติดเอ็นแก้วอะค่ะ มันก็จะมีความกรึบๆเวลาที่เราเคี้ยวไป แล้วก็เราสามารถลวกตามใจชอบเลยว่าเราชอบความสุกประมาณไหนอะค่ะ ส่วนตัวของแจ่วฮ้อนเองเนี่ยน้ำซุปเขาก็จะมีความแซ่บมีความเข้มข้นเนาะ แล้วก็มีความหอมเครื่องเทศมากๆเลยค่ะ มาแล้วตำเส้นเล็กหมูยอน้ำปลาร้า แล้วพอเขาใช้เป็นเส้นเล็กนะคะ ที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือเขาจะดูดน้ำที่เป็นน้ำปลาร้าในจานนี้เข้าไปค่ะ บอกเลยว่านัวมากๆคุณผู้ชม ดูเป็นจานที่แบบว่ามี combination ที่น่าทานมากๆเลยอะ ข้าวโพดทอดกรอบ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยไม่ควรทานส้มตำขณะที่ท้องว่างค่ะ เพราะว่ามะละกอดิบเนี่ยค่ะเขามียางค่ะ เขาจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ แต่ว่าเราสามารถกินคู่กับอาหารอื่นๆช่วยได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะ ขนมจีนหรือว่าเส้นหมี่ค่ะ หรือว่าเราจะทานคู่กับไก่ทอดแล้วก็คอหมูย่างก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไก่ทอดนะคะ หรือว่าคอหมูย่างของร้านนี้เนี่ยเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง ซี พี ค่ะ ทั้งไก่สดอนามัยแล้วก็หมูสดอนามัยจากทาง ซี พี เลย เพราะว่าเขามั่นใจในเรื่องของคุณภาพค่ะ ความสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานค่ะ และที่สำคัญเลยซื้อครบจบในที่เดียวที่โลตัสค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะตามแพรมากินร้านอาหารอีสานใจกลางเมืองนะคะ ก็สามารถมาได้ที่นี่เลยค่ะ ราชาคอหมูย่างค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถ search ง่ายๆเลยค่ะ ราชาคอหมูย่างพระรามสี่ค่ะ